สวัสดีครับบังบิธจัดให้ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมารีวิวรถอะไรนะครับ ก็รถที่อยู่ซ้ายมือผมนะครับ ก็คือ Mercedes Benz นะครับ ตัวนี้เป็น Benz E สองร้อย AMG โรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น Facelift แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น AMG โรงงานเราก็จะได้ชุดแต่งของ AMG แท้นะครับ อย่างที่บอดี้ด้านหน้าที่ท่านเห็นนะครับ ก็เราก็จะได้ Daytime Running นะครับ ไฟหน้าส่วนของไฟหน้านะครับ ส่วนสเกิร์ตหน้าเราก็จะเห็นนะครับ เป็นสีตัดโครเมียมนะครับ ตัวนี้ของตัวตัวของ AMG นะครับ มาดูโลโก้นะครับ โลโก้ปกติโลโก้เบนซ์เราจะเห็นเป็นรูปกาดาวแบบวางไว้นะครับ แต่ตัวนี้เขาจะแปะติดเข้าไปกับตัวรถเลยนะครับ ดูเรียบหรูเลยนะครับ ก็เป็นสไตล์ของ AMG นะครับ เรามาฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของล้อนะครับ เราก็จะได้ล้อแม็ก เช่นเคยครับ เราก็จะล้อแม็ก AMG เหมือนเดิมนะครับ AMG ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กแท้นะครับ แม็กก้านคู่นะครับ ส่วนมาที่ข้างล้อก็คือยางนะครับยางเราจะได้ยาง Michelin Pilot Sport สี่ นะครับ ตัวนี้ยางตัวนี้แพงมากนะครับ แถมติดรถไปเลยนะครับ แม็กกับยางก็หรูแล้วนะครับ เราก็ได้ไฟเลี้ยวข้างกระจกหรูๆนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นหลังคา panoramic glass roof แล้วนะครับ ก็คือหลังคาแก้วแบบเต็มบานนะครับ ตัวนี้เราก็ได้ไปนะครับ มาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนชุดแต่ง AMG นะครับ ผมชอบ AMG มากครับ คือเขาจะตัดกับโครเมียมนะครับ มีโครเมียมตรงกลาง โครเมียมตรงสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สวยงามมากครับ ไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มาแบบหล่อๆเลยนะครับ เปิดตอนกลางคืนแบบสวยมากครับ ดูส่วนของ อ่าประตูนะครับ ตัวนี้เขาจะใช้เป็นกุญแจ นี่นะครับกุญแจ keyless แล้วนะครับ ก็คือ สามารถ เปิด เปิดได้ โดยอันนี้ก็อันนี้ผมจะล็อกไว้ก่อนนะครับ ผมจะสาธิตการเปิดประตูนะครับ เราสามารถเปิดได้ แค่เอามือใส่สัมผัส มันก็เปิดล็อกให้แล้วครับ แล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ กระจกเขาก็จะออกมาอัตโนมัติเลยนะครับ กรณีที่เราจะล็อกนะครับ ในกุญแจ keyless ตัวนี้นะครับ กุญแจตอนนี้อยู่ที่กระเป๋าผมนะครับ เราก็แค่เอามือแตะเข้าไป แค่นี้ก็ล็อกแล้วนะครับสำหรับกุญแจ keyless ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ตัวนี้ เอาละครับนี่ก็สัมผัสนิดเดียวก็เปิดแล้วนะครับ เอาครับเราจะไปต่อกันที่ด้านในเลยนะครับ
เข้ามา ภายในรถเบนซ์ อี สองร้อย AMG คันนี้นะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางโอโถมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถดูนะครับ โอ้เสียงเงียบมากเลยครับ นี่ครับเขาก็สามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้ในสามส่วนเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ปรับขึ้นลงของที่นั่งหลักนะครับ ปรับตัวกลาง เอนเบาะนะครับ ก็ปรับส่วนหัวได้ด้วยนะครับ ขึ้นลงได้แล้วแต่ต้องการเลยนะครับ ครับผม ภายในเราจะได้อะไรบ้างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆให้ดู ฝั่ง ขวาก็จะเป็นฝั่งของวิทยุโซนกลางนะครับ ส่วนมัลติสองฝั่งเนี่ยนะครับ ฝั่งขวาเป็นวิทยุตรงกลาง ฝั่งซ้ายก็เป็นฝั่งของเรือนไมล์นะครับย้ำนะครับเรือนไมล์ตัวนี้เราได้เรือนไมล์ที่เป็นหน้าจอสีแล้วนะครับล้ำสมัยแล้วนะครับ ส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับ เราจะได้เป็นหน้าจอเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอเต็มแล้ว ถือว่าสามารถเล่น ดี วี ดี ได้แล้วนะครับ ตัวนี้หน้าจอเต็มเล่น ดี วี ดี ได้แล้วเป็นความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ลายไม้ตัดสวยๆหรูๆสไตล์เบนซ์นะครับ มีนาฬิกานะครับให้มานะครับ ในส่วนของ AMG ครับปรับเลื่อนได้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับก็จะเป็นตัวเล่นอนาล็อกนะครับ มีวิทยุ หมวดวิทยุ หมวด ดี วี ดี นะครับ หมวด Navigator หมวดโทรศัพท์ก็เชื่อมต่อกับบลูทูธเข้ามาในโทรศัพท์ได้นะครับ มีลูกเล่นมากมายนะครับ ถ้าเราไม่อยากกดแบบ manual เราก็จะมีตัวจอยสติ๊กตรงกลางนะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกครับขึ้นเลื่อนขึ้นลงได้ครับ เกียร์นะครับ เกียร์ของเบนซ์นะครับ อย่างที่ท่านทราบนะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวกลางเป็นตัวจอยสติ๊กนะครับ เกียร์ของเบนซ์จะอยู่ในฝั่งของ ด้านขวามือนี้นะครับ คือตัวขึ้นลง ขึ้นก็จะเป็นถอยหลังลงก็จะเป็นเกียร์ drive ก็คือเดินหน้านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ R ที่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของเกียร์นะครับ กดเข้าไปก็เป็นตัว P นะครับ ครับ สะดวกสบายครับ ไม่ไม่ได้ขับยากเลยครับ เรียบหรูสไตล์เบนซ์นะครับ เรามาดูออปชันตรงกลางนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ตรงกลางสีเงินนี้นะครับ เราก็จะได้ อันแรกเลยครับ เป็นเบาะปรับอุ่นนะครับ อุ่นอุ่นในที่นี้คืออุ่นทั้งด้านล่างและอุ่นทั้งตรงกลางด้วยนะครับเบาะแบบอุ่นเราปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งข้างนะครับ ส่วนอีกอันนะครับจะเป็นม่านม่านด้านหลังนะครับ ม่านหลังรถนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ตรงนี้เลยครับ ปรับไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ปรับที่เอนหัวเบาะด้านหลังนะครับ ก็ปรับได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็โหมด Eco เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโหมด Eco นะครับ แล้วก็มี Park Sensor นะครับ นี่ก็เป็นเบาะอุ่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แอร์แยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ ซ้ายขวาฝั่งนี้จะปรับเท่าไหร่ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ หรูหราสไตล์เบนซ์เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูไฮไลท์อีกอย่างของเบนซ์นะครับ ก็คือกระจกนี้แหละครับ กระจกตัวนี้จะเป็นกระจก Panoramic Glass Roof นะครับ เราจะมาลองเปิดดูกันนะครับ ก่อนเปิดเราปิดก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเปิดนะครับ เปิดไม่ยากเลยครับ แค่เอานิ้วสัมผัสนิดเดียวนะครับ เลื่อนเปิดไปก็เปิดสองฝั่งนะครับ แยกโซนชัดเจน แล้วก็กดเข้าไปที่เดิมอีกครั้งนะครับ ก็เปิดขึ้นมาเลยครับ รับวิตามินซียามเช้าได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับหรูหราครับสไตล์เบนซ์ครับ เราจะมาลองนั่งส่วนของเบาะหลังดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ โอ้โห สบายมากเลยครับ ถือว่ากว้างขวางนะครับ โอ้โหนะครับ ด้วยส่วนสูงของผมร้อยแปดสิบกว่านะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะแยะเลยนะครับ นั่งสบายเลยครับดูครับนั่งเลยเต็มเลยนะครับ ส่วนของด้านหลังเขาให้เลยมาบ้างนะครับ ก็ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแอร์แอร์ด้านหลังนะครับ เย็นฉ่ำปรับระดับได้นะครับ แล้วก็จะมีจอ ดี วี ดี สองฝั่งนะครับมาให้นะครับ พิเศษมากครับ เบาะหุ้มหนังสีครีมหรูๆแอร์แบ็กแบบเต็มๆนะครับคันนี้ แล้วก็ส่วนของตรงกลางนะครับ เขาก็จะให้เป็นส่วนของเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ ที่แยกส่วนกับส่วนด้านหน้าด้านหลังแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าให้มาเต็มนะครับ มีตัวที่จุดบุหรี่ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับ ส่วนเบาะกลางเราจะได้อะไรบ้าง ตัวนี้นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่ครับเราก็จะได้ที่วางแก้วสองฝั่งดูๆเลยนะครับ นั่งสบายสบายครับ ให้คนขับรถแล้วก็นั่งสบายเลยครับ ชิลๆเลยนะครับ เอาละนะครับ เป็นยังไงกับการรีวิวคร่าวๆของบังบิดในวันนี้นะครับ กับเจ้า Benz E สองร้อย AMG Facelift นะครับ ตัวนี้เป็น Body ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ย้ำนะครับ ปี สองพันสิบสาม แท้นะครับ ราคาคันนี้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เราตั้งราคาเบนซ์ตัว E-Class เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มานะครับ เราจะมีโปรโมชั่นลดสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับ รับไปเลยนะครับ ลดไป สองหมื่น บาท จากล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ก็จะเหลือเพียงล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท รับไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูจากคลิปนี้มานะครับ เราให้ส่วนลดนะครับ บังบิดจัดให้นะครับ
ยังไงเราก็ฝาก อี พี บังบิธจัดให้นะครับว่าตอนหน้าเราจะมารีวิวรถคันไหน หรือว่าจะมาแนะนำรถคันไหนให้ลูกค้าได้ชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้านล่างนี้นะครับ เรามีหลากหลายช่องทางมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นของเราด้วยนะครับ เราจะมีรถมารีวิวให้ท่านเรื่อยๆครับบังบิธจัดให้ครับ